สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus นะคะ ในตอนนี้เรามาถึง EP ที่ 69 กันแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะคุยวันนี้ อาจารย์จะแนะนำหลักการพยากรณ์หรือว่าหลักการดูดวงคู่สมพงษ์ชายหญิงนะคะ ทั้งนี้ในโหราศาสตร์แต่ละแขนงนั้นก็มีวิธีการที่จะพิจารณาว่าดวงชะตาชายหญิงคู่ใดเนี่ยที่จะถือว่าเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันหรือว่าคู่สมพงษ์ต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละหลักของโหราศาสตร์ของแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน แต่วันนี้อาจารย์จะคุยให้ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ได้มีโอกาสไปเจอเอกสารอันนึงถือว่าดีมากนะคะ ที่จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยค่ะ อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะว่าการที่เราจะเจอคนรักที่เป็นชายหญิงคู่ชายหญิงนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะคุยเรื่องหลักการในการดูว่าชายหญิงเนี่ยรักกันแล้วจะถือว่าเป็นดวงคู่สมพงษ์กันไหมก่อนจะไปสู่ขั้นตอนการแต่งงานนะคะ เหตุผลง่ายๆค่ะว่าคนที่เป็นดวงคู่สมพงษ์เนี่ย เราก็จะทำอะไรรู้สึกราบรื่นคุยกันเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็มีทัศนคติหรือว่ามีแนวความคิดการดำเนินชีวิตก็จะคล้ายๆกัน ถ้าพูดให้ฟังง่ายๆก็คือว่า คนที่มีศีลเสมอกันนั่นแหละ จะทำให้การครองรักครองเรือนนั้นนำไปสู่การแต่งงาน แล้วก็จะใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปอย่าง มีระยะเวลาที่ยาวนานก็คือตามภาษาโบราณก็คือถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนั่นแหละค่ะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเอาละวันนี้เราจะมาคุยว่าในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะมีวิธีการในการพิจารณาดวงชะตาคู่สมพงษ์ชายหญิงอย่างไรนะคะ สำหรับการพิจารณาเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็อย่าลืมนะคะว่าทุกๆเรื่องเลยเขาก็จะพิจารณาจุดเจ้าชะตาเป็นหลักนั่นแหละ ถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะนิยมใช้จุดเจ้าชะตาที่สำคัญในการพยากรณ์ดวงชะตาก็คือลัคน์หรือว่าลัคนานะคะ ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงลัคนาเนี่ยเราจำเป็นมากๆที่เราจะต้องมีเวลาเกิดของเจ้าชะตาทั้งชายทั้งหญิง เราจึงจะสามารถพิจารณาดวงชะตานั้นได้อย่างละเอียดและก็แม่นยำนะคะ เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์พยายามย้ำอยู่เสมอก็คือว่าเราจะต้องมีวันเดือนปี เวลาเกิดหรือว่าเวลาตกฟากแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีเวลาตกฟากนี่แหละ จะทำให้เราผูกดวงชะตาได้อย่างแม่นยำเพราะว่าเราจะมีลัคนานำมาใช้ในการอ่านเรื่องของภพหรือว่าเรือนชะตาด้วย ก็จะเสริมเรื่องราวต่างๆในชะตาชีวิตของเจ้าชะตานั้นๆ ให้เราอ่านดวงชะตาได้อย่างแม่นยำนะคะ ทีนี้พอพูดถึงความรักเนี่ยในเรือนชะตาเนี่ยก็จะพูดถึง เรื่องของเรือนชะตาที่5นะคะอันนี้ใช้ทั้งหลักโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์นิรายนะแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนที่ว่า เรือนที่5เป็นเรือนปุตตะแปลว่าความรักแบบโรแมนติกนะคะนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ ชายหญิงที่ว่ารักกันนะคะแล้วก็เรือนที่7นะคะเป็นเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่หรือว่าหุ้นส่วนอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำเรื่องของดวงคู่สมพงษ์ไปประยุกต์ใช้กับการเข้าร่วมหุ้นหรือร่วมธุรกิจได้เช่นกันนะคะแต่ว่าเพื่อให้ความละเอียดลึกซึ้งอาจารย์จะเน้นเรื่องของดวงคู่สมพงษ์ชายหญิงเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาดวงชะตาทั้งสองดวงอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะนอกจากนี้เราพิจารณาเรือนชะตาแล้วเราก็ยังพิจารณาเรื่องของดาวศุกร์ที่แปลว่าความรักนั่นเองความรักเรื่องของดาวศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นความรักแบบเสน่หาความรักแบบรักชายหญิงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพิจารณาจุดนี้ได้และที่สำคัญที่สุดนอกจากลัคนาที่เราถือว่าเป็นจุดเจ้าชะตาที่สำคัญในการพิจารณาดวงแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์แบบตะวันตกเช่นโหราศาสตร์สากลก็ใช้จุดลัคนาเป็นจุดในการพิจารณานะคะในการเป็นจุดเจ้าชะตาอย่างหนึ่งส่วนโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็อาจจะมีการตั้งเรือนลักษณ์แบบละเอียดไปทีนี้ประเด็นวันนี้อาจารย์ขอพูดส่วนของการพิจารณาดวงคู่สมพงษ์ชายหญิงในทางโหราศาสตร์ไทย สำหรับจุดเจ้าชะตา นอกจากลัคนาแล้วที่เอามาพิจารณาเรื่องของความรักหรือว่าดวงสมพงษ์เรายังพิจารณาดวงอาทิตย์นะคะซึ่งแปลว่ากายสังขารของเจ้าชะตานั่นเองทั้งนี้อาทิตย์อาจจะหมายถึงพ่อหรือเพศชายก็ได้นะคะส่วนจุดเจ้าชะตาอีกจุดหนึ่งที่ควรจะนำมาพิจารณาในการหาดวงคู่สมพงษ์ก็คือจันทร์ที่แปลว่าเพศหญิงหรือว่าแม่หรือว่าอารมณ์และจิตใจเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยก็คือหลักการพิจารณาดวงคู่สมพงษ์ก็จะพิจารณา3จุดเจ้าชะตาที่สำคัญก็คือลัคนาอาทิตย์และจันทร์ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ อย่างแรกก็คือเมื่อ เราต้องรู้ดวงชายหญิงให้ละเอียดอย่างที่อาจารย์บอกแล้วหลังจากนั้นเราก็มามองว่าในดวงชะตาของชายหญิงนั้นจุดเจ้าชะตาที่เป็นลัคอาทิตย์จันทร์ของชายและหญิงมีความสัมพันธ์อย่างไรบ้างที่จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่เป็นคู่สมพงษ์ที่ดีนะคะกฎเกณฑ์ข้อที่1ตามตำราโหราศาสตร์โบราณก็บอกว่า อันแรกก็คือจันทร์กับจันทร์ของชายและหญิงจะต้องอยู่ราศีเดียวกัน หรืออาจจะทับกันสนิทองศาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าข้อ1มาแล้วเอาเรื่องของอารมณ์และจิตใจมาก่อนนะคะ แต่นี้อาจารย์ก็เห็นว่าทั้งทุกข้อมีความสำคัญนะคะ เพียงแต่ว่าตำราโหรที่อาจารย์นำมาใช้พิจารณาจากที่เรามาทำคลิปนี้ ท่านให้เอาจันทร์ขึ้นก่อน เพราะแสดงถึงอารมณ์จิตใจและก็ความรู้สึกนะคะ ทั้งนี้นะคะ จันทร์เมื่ออยู่ในสถิตราศีเดียวกัน หรือว่าอยู่ใน ราศีเดียวกันเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติภายใต้อิทธิพลของราศีนั้นๆคล้ายกันนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะชี้แนะให้ฟังเฉยๆว่าตามตำราโหราศาสตร์โบราณท่านว่าอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางครั้งนะคะ คนที่มีอารมณ์และความรู้สึกเหมือนกันเนี่ยอาจารย์เคยเจอมาแล้วนะคะ คนที่มีจันทร์ราศีมีนธาตุน้ำ แล้วก็ฝ่ายชายก็จันทร์ราศีมีนธาตุน้ำฝ่ายหญิงก็จันทร์ราศีมีนธาตุน้ำอาจารย์แสดงทัศนะส่วนตัวจากประสบการณ์นะคะ ก็สะท้อนถึงอารมณ์เดียวกันเลยอะว่าพอเวลาดีกันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเรามีสไตล์มีความชอบมีความรู้สึกเหมือนกัน แต่พอเวลาเราไม่ถูกใจกัน ก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมเห็นไหมคะ ทั้งนี้นะคะเราต้องพิจารณาหลายๆข้อร่วมกันไป เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเล่าไปทีละข้อ แล้วท่านที่มาฟังคลิปนี้ ท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทย หรือโหราศาสตร์แบบตะวันตกก็สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อันที่สองนะคะ จันทร์กับจันทร์เล็งกันหรือตรงข้ามกัน ในตำรา โหรโบราณก็ยังเห็นความสำคัญของมุมเล็ง มุมเล็งแปลว่าการเผชิญหน้า ในทัศนะของอาจารย์ก็จะมองว่าเมื่อจันทร์สองดวงเนี่ยจริงๆแล้วมีความสัมพันธ์กันในทางมุมเล็ง มุมเล็งก็คือมุมที่ก่อให้เกิดการเผชิญหน้าหรือความขัดแย้ง แต่ดันบังเอิญว่ามีดวงจันทร์ทั้งสองฝ่ายสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอขยายความในทัศนะและประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ จะเห็นได้ว่าการที่ชายหญิงคู่ใดมีจันทร์กับจันทร์เล็งกันก็เวลาที่อยู่ร่วมกันนะคะ ก็ต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามให้อภัยกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่จันทร์เล็งจันทร์เนี่ยถ้าเกิดต่างคนต่างแข็งกร้าวแล้วเนี่ยก็จะแสดงอารมณ์ลักษณะปะทะกัน หรือว่าเผชิญหน้าต่อกันคือไม่เก็บอารมณ์ไม่เก็บความรู้สึก ก็จะเกิดผลเสียต่อการใช้ชีวิตคู่ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีเราไม่มีประสบการณ์ในการศึกษาโหราศาสตร์ แล้วเราก็อ่านตำราโหราศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้ตามปูมโหรต่างๆ หรือแม้ตำราโบราณ ทัศนะต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ในตำราแบบนี้นะคะ ยังต้องการครูบาอาจารย์อธิบาย ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าครูโหรโบราณเนี่ยท่านจะช็อตโน้ตไว้เป็นหัวข้อ และก็ท่านก็จะเอาข้อความขยายความเนี่ยอธิบายให้ลูกศิษย์ท่านฟังแบบมุขปาฐะก็คืออธิบายแบบตัวต่อตัวหรือว่าปากต่อปากนั่นเอง เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะคะในการที่ผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ด้วยตนเองจะต้องพึงใส่ใจในเรื่องพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 3 จันทร์และอาทิตย์อยู่ในราศีเดียวกันหรือทับกันคือในที่นี้หมายถึงจันทร์ของชายก็ได้จันทร์ของหญิงก็ได้หรือว่าอาทิตย์ของชายอาทิตย์ของหญิงก็ได้แต่ขอให้เป็น จันทร์กับอาทิตย์อยู่ในราศีเดียวกันเห็นไหมคะคือคู่อาทิตย์คู่จันทร์ในทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่มิตรภาพหรือคู่สามีภรรยาเพราะว่า อาทิตย์หมายถึงชายจันทร์หมายถึงหญิงเมื่ออยู่ในราศีเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะส่งอิทธิพลได้รับผลที่ดีภายใต้อิทธิพลของราศีนั้นๆก็ถือว่าส่งผลให้ชายหญิงนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือเป็นคู่สมพงษ์กันนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 4 นะคะ กฎเกณฑ์ที่ว่าจันทร์และอาทิตย์เล็งกันหรือว่าอยู่ตรงกันข้ามกันทั้งนี้อาทิตย์อาจจะหมายถึงอาทิตย์ของชายหรือหญิงจันทร์หรืออาจจะหมายถึงจันทร์ของชายหรือหญิงก็ได้แต่ขอให้เป็นจุดเจ้าชะตาอาทิตย์กับจันทร์อยู่ใน ราศีที่ว่าเล็งกันหรือว่าตรงข้ามกันทั้งนี้นะคะอย่างที่อาจารย์แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าการที่เราพิจารณาอาทิตย์กับจันทร์ซึ่งเป็นจุดเจ้าชะตาที่มีความสัมพันธ์อาจจะสื่อถึงหมายถึงสามีภรรยาแต่เนื่องจากว่ามันเป็นมุมเล็งนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและก็รอบคอบที่สำคัญที่สุดเมื่อชายหญิงใดมีอาทิตย์เล็งกับจันทร์ต่อกันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่างที่บอกนะคะว่าอยู่กันต้องอยู่ด้วยภาวะเกื้อกูลและก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะไม่อย่างนั้นก็อยู่กันไม่ยืดนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 จันทร์กับอาทิตย์ตรีโกณกันอันนี้ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะคะมุมตรีโกณเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอจุดเจ้าชะตาอาทิตย์กับจันทร์ได้มุมสัมพันธ์ที่เป็นตรีโกณกันเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันก็จะส่งผลในเรื่องของความราบรื่นแล้วก็พูดจากันก็รู้เรื่องโอนอ่อนผ่อนตามนะคะทำให้การดำเนินชีวิต ราบรื่นไปต่อไปนะคะนอกจากนี้ข้อ 6 จันทร์กับจันทร์ตรีโกณกันเนื่องจากว่าจุดเจ้าชะตาที่อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าจันทร์กับจันทร์นั้นแสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะทั้งนี้ถ้าเรามีความอารมณ์และความรู้สึกไปในลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็จะทำให้เรา มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมตรีโกณถือว่าเป็นมุมในทางที่ดีของโหราศาสตร์นะคะก็ทำให้เกิดการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องต้องกันราบรื่นนะคะมีอะไรก็พูดจากันค่อยพูดค่อยจานี่ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะคะ ต่อไปข้อ 7 อาทิตย์กับลัคนาตรีโกณกันเห็นไหมคะก็อย่างที่บอกแหละว่าจุดเจ้าชะตาอาทิตย์กับลัคเป็นจุดเจ้าชะตาที่สำคัญเมื่อเจอมุมตรีโกณซึ่งเป็นมุมที่ดีมุมที่ให้ความหมายในเชิงบวกการดำเนินชีวิตที่ราบรื่นนะคะปรองดองกลมเกลียวกันก็จะทำให้การ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็สะดวกมีความสุขนะคะจึงส่งผลให้ชายหญิงที่มี ดาวในตามที่เงื่อนไขคืออาทิตย์กับลัคน์ตรีโกณกันเนี่ยก็จะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะต่อไปข้อ 8 จันทร์กับลัคนาตรีโกณกันก็อย่างที่บอกไปแล้วแหละว่าจันทร์หมายถึงอารมณ์และจิตใจลัคน์ก็แทนจุดเจ้าชะตาของชายหรือหญิงก็ได้นะคะทั้งนี้เมื่อเป็นมุมตรีโกณกันก็จะส่งผลให้เกิดความปองดองรักใคร่กลมเกลียว ข้อที่ 9 นะคะอาทิตย์กับอาทิตย์ตรีโกณกันก็อย่างที่บอกนะคะว่าจุดเจ้าชะตาที่สำคัญทำมุมตรีโกณก็ดำเนินชีวิตด้วยความสุขสบายราบรื่นเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าเมื่อจุดเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นลัคนาอาทิตย์จันทร์ทำมุมดีต่อกันนะคะมุมตรีโกณก็ย่อมส่งผลให้มีความสอดคล้องต้องกันดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตคู่คือมีความเห็นพ้องต้องกันลงรอยกันหรือแม้แต่ถ้าเกิดมีความขัดแย้งก็ตามนะคะก็ยังจะสามารถค่อยพูดค่อยจาแบ่งความรู้สึกดีๆด้วยกันเพราะว่าเป็นมุมตรีโกณนั่นเองต่อไปนะคะข้อ 10 ลัคนากับลัคนาอยู่ราศีเดียวกันหรือว่าทับกันอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอิทธิพลของจุดเจ้าชะตาที่ว่าลัคนานั้นเมื่อสถิตอยู่ในราศีเดียวกันก็ย่อมได้รับอิทธิพลของดาวเกษตรที่เป็นเกษตรของลัคนาภายใต้ราศีนั้นๆเหมือนกันนะคะแต่ก็อย่างที่บอกอาจารย์จะย้ำเสมอว่า เมื่อจุดเจ้าชะตาใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นลัคนาอาทิตย์จันทร์ที่อยู่ราศีเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็พึงให้คำแนะนำกับดวงชะตาชายหญิงที่จะมาเป็นคู่สมพงษ์กันด้วยค่ะ ต่อไปค่ะข้อ 11 ลัคนากับลัคนาเล็งกันหรือว่าอยู่ตรงข้ามกันก็อย่างที่บอกค่ะมุมเล็งเห็นไหมคะเราจะเห็นได้ว่าโหรโบราณเนี่ยพอจับจุดการศึกษาตำราของโหรโบราณเราจะเห็นได้ว่าท่านจะพิจารณาจุดสำคัญที่เป็นเนื้อเนื้อเลยอย่างเช่นจุดเจ้าชะตาที่อาจารย์บอกพิจารณาลัคน์พิจารณาอาทิตย์พิจารณาจันทร์ซึ่งจุดนี้แหละถือว่าเป็นจุดเจ้าชะตาต่อการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านเห็นไหมคะเราอ่านไปเราก็พอทำความเข้าใจได้แต่ท่านที่ ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องมุมเพราะฉะนั้นมุมอะไรก็ตามถือว่าเป็นมุมดีก็จะก่อให้เกิดสภาวะการดำเนินชีวิตคู่ของสองคนราบรื่นแต่ถ้าเกิดเป็นมุมเล็งหรือมุมกุมที่อยู่ราศีเดียวกันก็อาจจะต้องมีข้อระมัดระวังในการ ดำเนินชีวิตที่จะมีความขัดแย้งก็ต้องใช้ ความรอบคอบความเมตตากันเกื้อกูลกันจะได้อยู่กันนานๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพอไปถึงลัคนากับลัคเล็งตรงข้ามกันก็ให้รอบคอบมีสติในการดำเนินชีวิตร่วมกันข้อ 12 นะคะลัคนากับลัคนาตรีโกณกันอันนี้ก็อย่างที่บอกมุมตรีโกณมุมดีอยู่แล้วนะคะข้อนี้ก็ทำความเข้าใจได้ง่ายต่อไปข้อ 13 นะคะลัคนากับลัคนามีองศาเท่ากันอันนี้ท่านอาจจะหมายถึงมุมกุมค่อนข้างจะสนิทองศานั่นเองก็จะทำให้ดูเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็อย่างที่บอกนะคะว่ามุมใดก็ตามที่เป็น ราศีเดียวกันกุมกันหรือว่าอยู่ราศีเดียวกันก็ต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของการอยู่ร่วมกันของดวงคู่สมพงษ์ชายหญิงนั้นๆ ต่อไปนะคะข้อ 14 ดาวเจ้าเรือนลักษณ์ของฝ่ายหนึ่งไปอยู่ที่ลัคนาของอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าง่าย เพราะว่าการที่เป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนลักษณ์ของเราไปอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดความปองดอง แล้วก็สมดุลสอดคล้องเพราะว่าอิทธิพลภายใต้ ดาวเจ้าเรือนที่ไปสถิตของเรือนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมีธรรมชาติหรือส่งพลังงานที่มันคล้ายๆกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ทำให้เกิดดวงคู่สมพงษ์นะคะ ต่อไปข้อ 15 ดาวเจ้าเรือนลักษณ์ของฝ่ายหนึ่งไปทับกับอาทิตย์ของอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็ทำความเข้าใจได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าการที่ไปทับจุดเจ้าชะตาของอีกฝ่ายหนึ่งย่อมมีอิทธิพล ที่เป็นพลังงานลักษณะคล้ายๆกันก็จะทำให้มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันเพราะว่าอาทิตย์อาจจะหมายถึงการดำเนินชีวิตนั่นเอง ต่อไปข้อ 16 ค่ะดาวเจ้าเรือนลักษณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปทับจันทร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมคะก็จันทร์ก็เป็นจุดเจ้าชะตาเป็นแสดงถึงอารมณ์และก็จิตใจเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดาวเจ้าเรือนลักษณ์มาทับกับจันทร์เราก็แปลว่าใจเราก็พึงพอใจทำให้ความสัมพันธ์นั้นก็ดีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตำราโหรโบราณที่อาจารย์ได้นำมายกตัวอย่างในวันนี้พิจารณาจุดสำคัญ3จุดก็คือ ลัคนาอาทิตย์จันทร์และกรณีที่2นะคะพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ในราศีแล้วก็อันที่3พิจารณาเรื่องของมุมนะคะเท่าที่เราอ่านมาเนี่ยก็เป็นมุมกุมแล้วก็มุมตรีโกณนะคะทีนี้อาจารย์ขอฝากข้อมูลเพิ่มเติมไว้นะคะว่าจริงๆมุมโยกก็ถือว่าใช้ได้นะคะเพราะถือว่าเป็นมุมที่ดีเหมือนกันนะคะดังนั้น ให้ท่านมีประสบการณ์นะคะ จากการใช้ความสัมพันธ์ดวงของชายหญิงนะคะ และจากประสบการณ์อาจารย์ขอเพิ่มเติมให้นะคะเรื่องของธาตุที่มีความสัมพันธ์ต่อกันเพราะฉะนั้นจุดเจ้าชะตาที่สัมพันธ์ในเรื่องของธาตุก็ยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้ซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำเรื่องธาตุเนี่ยเอาไว้ใน Milestone นะคะธาตุสัจจะโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะได้ให้ข้อมูลกับเจ้าชะตาที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนำไปสู่การพิจารณาดวงคู่สมพงษ์และในที่สุดนำไปสู่การแต่งงานที่มีชีวิตการแต่งงานที่ราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางในการหาดวงคู่สมพงษ์ชายหญิงของหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะนอกจากนี้ ยังมีการหา คู่สมพงษ์ชายหญิงแบบโหราศาสตร์สากลเรียกว่า synastry นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ composite chart ซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายนะคะ แล้วก็อย่างโหราศาสตร์ยูเรเนียนจะพิจารณาถึงจุดแบบคู่สามีภรรยา หรือว่าจุดที่นำไปสู่การแต่งงานเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราเรียนรู้โหราศาสตร์มากเท่าไหร่ เราก็จะมองมุมออกไปกว้างยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อตอนนี้เรากำลังศึกษาโหราศาสตร์ใดก็ตาม จงใช้ให้อย่างเชี่ยวชาญนะคะ และท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นการหาดวงคู่สมพงษ์ของโหราศาสตร์ไทย ท่านที่เรียนโหราศาสตร์แขนงอื่น ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์นิรายณะ โหราศาสตร์ยูเรเนียน ลองฟังแนวคิดของตำราโหราศาสตร์ไทย ซึ่งท่านสามารถเอาไปประยุกต์ในวิชาโหราศาสตร์แขนงที่ท่านเรียนอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์สูงสุดนะคะของการเข้ามาฟังโหราศาสตร์ในช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด เพราะว่าอาจารย์เองนอกจากจะเอาเอกสารตำราที่ถือว่าเป็นดั้งเดิมของโหรโบราณเอามาให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจ นอกจากนี้อาจารย์ยังจะมีโอกาสได้สอดแทรกแนวคิดประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ ไว้ให้กับทุกท่านที่เข้ามาฟังแต่ละคลิปเพื่อจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการฟังคลิปทุกคลิปของช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราในช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ กด Subscribe เลือกเมนูกระดิ่งออท่านก็จะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทีมงานของเราจะโพสต์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็อยากฟังอาจารย์คุยไลฟ์สดนะคะ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ 10 โมงถึง 10 โมง 15 นาทีโดยประมาณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด สวัสดีค่ะ